สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้องน้ำหวานสบายใจ จะพาทุกคน ขับรถเล่นกับลูกสาว เราจะพาขึ้นไป บนร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดชมวิว ที่สวย และมองลงมาเห็น ตึกแถวบ้านเรือน ในเมืองภูเก็ตค่ะ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยบรรยากาศธรรมชาติ ต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่น สดชื่น บอกว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ ช่วงเย็นๆ บรรยากาศกำลังดีค่ะ น่าขับรถเที่ยวค่ะทุกคน เราจะพาลูกสาวเที่ยวก่อนช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวประมาณทุ่มครึ่งหวานก็จะไปทำงานต่อ พาลูกสาวขับรถเล่นก่อนค่ะทุกคน ให้ทุกคนชมวิวบรรยากาศสองข้างทาง ที่สวยงามเต็มไปด้วยป่าที่เขียวชอุ่มนะคะ ธรรมชาติใครๆก็ชื่นชอบค่ะ ใกล้แล้วใกล้ถึงจุดชมวิวแล้วค่ะทุกคน จุดชมวิวนะคะ ถนนเป็นเนินขึ้นสูงไปเราก็ปรับเกียร์หนึ่งขึ้นไปเลยนะคะ แอนแอนไปเลยค่ะทุกคน แอนแอนระหว่างขับรถไปก็มีลมไปตลอดทางนะคะ แต่ว่าหวานก็ ทำการพากย์เสียงใหม่นะคะทุกคน เพราะว่าตอนขับรถมันอาจจะมีลมที่แทรกเข้ามานะคะทำให้เสียงมันอาจจะ ไม่ค่อยชัดนะคะทุกคน ร้านก็จะ เปิดช่วงประมาณรอบดึกๆนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาชมวิวค่ะ ขึ้นมาชมวิวที่ร้านเฉยๆนะคะ เราไม่ได้มานั่งกินอาหารค่ะ เราแค่พาลูกสาวขับรถ เว้นผ่านมาค่ะทุกคนก็เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศ สวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนเราเดินเข้าไปใกล้ๆนะคะ เดินเข้าไปใกล้ๆ <coughs> มองไปมองไปดอกพวงฟ้าสวยๆ <laughs> ลูกสาวค่ะ <laughs> หลบมุมกล้องแล้วค่ะทุกคน ธรรมชาติสวยงามเสมอ ไปตรงไหนก็เจอแต่ธรรมชาติ อืม นี่ก็ เราก็ขับรถกลับแล้วนะคะ ขับรถกลับบ้านแล้ว เราก็เก็บภาพบรรยากาศการขับรถกลับบ้านมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะคะ อ่า เราก็ขับรถกลับบ้านแล้ว สองข้างทางก็เต็มไปด้วยรถรานะคะ มากมายนะคะ หวานไม่ได้เป็นคนถ่ายเองให้ลูกสาวถ่ายให้นะคะ หวานมีหน้าที่ขับรถอย่างเดียวค่ะทุกคน ขับรถแล้วก็ให้ลูกสาวคนเล็กถ่ายรูปให้ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศเมืองภูเก็ตสวยๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ กำลังขับรถกลับบ้านแล้วนะคะ ขับไปแล้วก็กลับกลับค่ะ <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวแบบนั่งๆนะคะ ชีวิตติดงานค่ะ ขับรถตลอดเกือบทั้งวันก็ว่าได้ค่ะ ขับไปนู้นขับไปนี้นะคะ อ่า ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงบ้านน้องน้ำหวานสบายใจแล้วค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆทุกคนมากมายนะคะ คลิปอาจจะยาวไปสักหน่อยนะคะ ก็ขอขอบคุณความมีน้ำใจของเพื่อนๆนะคะ ความมีน้ำใจของเพื่อนๆ เราอาจจะทำคลิปยาวไปสักหน่อยเพื่อสะสม ค่านาทีการเข้าถึงหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะทุกคน ทำคลิปสั้นบ้างยาวบ้างปะปนกันไปค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม หวานขอให้เพื่อนๆทุกคนปังๆนะคะ และก็มีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาค่ะทุกคน ยินดีมากๆที่ได้มารู้จักเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กที่น่ารักทุกคนค่ะ เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะคะ ให้กำลังใจทุกคนเสมอค่ะ ช้าหน่อยนะคะ เราก็เจอกันอยู่แล้วสถานะความเป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนเป็นผู้ติดตามเราคือเพื่อนกันค่ะทุกคน เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีมีความสุขค่ะ